ร้านสมศักดิ์ปูอบ
เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เขาได้รับรางวัลมิชลินบีบกุมอง
ร้านเนี้ยยกขึ้นหิ้งให้เป็นเจ้าพ่อแห่งการอบเลยค่ะคุณพี่ อันยองอยู่กับกินตามมิตรนะคะ
ยอง เราจะพาทุกคนไปกินตามร้านอาหารที่ได้รับมิชลินไกด์กันนะจ๊ะ
ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องแปลกใจว่าวันนี้ทำไมเราเปิดแปลกๆเพราะเราเปิดบน
ลอตู้ค่ะโดยมีตากล้องที่นอนหลับอยู่ข้างหลังนะคะ
เพราะเรา
จับลุมเลยปะล่ะ
เออ ไปเถอะอุ้ยลุ่มอะไรดี
เฮ้ย ลุมกระทืบเฮ้ย
เดี๋ยวมารอดูดีกว่าว่าวันนี้เราจะพาไปกินร้านไหน
ใช่ จะเด็ดจะดังจะปังหรือเปล่า ไปรอดูกันนะคะทุกคน หมายเลขหนึ่งน้องฟิลค่ะ
หมายเลขสองแบล็คและตอนนี้เราก็อยู่ที่ย่าน
เจริญ ลูกน้ำลาย
<laughs> ตอนนี้ก็เรากลับมาอยู่กับกินตามมิตรนะจ๊ะ <laughs> หลุดแล้วไปแล้วไปแล้ว
ค่ะเราอยู่กับกินตามมิตรนะคะแล้วเมื่อกี้น้ำลายกระเด็นค่ะ
อันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอะไรนะ
ร้านสมศักดิ์ปูอบค่ะ
บอกเลยว่าร้านนี้คือเปิดมานานมากการันตีด้วยความยาวนานของเขาเพราะเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
จนถึงตอนนี้คือสามสิบเจ็ดปี
และที่สำคัญนะเขาได้รับรางวัลมิชลินบิบกุมองมาถึง ห้า ปีทีเดียวตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงปีปัจจุบัน สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับ
ถูกต้องค่ะร้านนี้ยกขึ้นหิ้งให้เป็นเจ้าพ่อแห่งการอบเลยค่ะคุณพี่
เออคือจริงๆแล้วว่าร้านเนี้ยเขาเริ่มต้นในการที่แบบว่าเขาขายแค่แบบว่าหอยแครงหอยแมงภู่อบอะไรอย่างนี้แล้วตอนห่ลังๆอ่ะเขาก็มีมีปูมีกุ้งมาการแข่งขันตรงเนี้ยสูงมากถ้าไม่ดีจริงอยู่ไม่นานขนาดนี้หรอก
ใช ใช่
ต้องไปลองแล้วปะ
อย่า อย่าพูดเลยเราไปลองใช่ไปลองดูกันดีกว่าเนาะ
อย่าพูดเยอะเนาะ ไปแล้วจ้าไปเดินแบบนางงามกลับไปเดินแบบจ้าไป
อ่ะ
กระเป๋ากระเป๋าตีหลัง
ไปทางนี้ดีกว่า
ไป
ไปกินกันเลยค่ะ
ไปไปกันแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะตอนนี้คือเรานั่งอยู่บนโต๊ะแล้วคือบอกเลยว่าลักษณะร้านของเขาคือเป็นแบบ street food แบบ street food real คือแบบอยู่ข้างถนนจริงๆแล้วคือร้านเนี่ยครับเราตั้งอยู่กันที่เจริญรัตน์ซอยหนึ่งนะข้างๆกันเลยอยู่ตรงนี้เลยอื่มใช่
ใช่ ถนนเลย ใช ร้านนะคะเปิดแต่สี่โมงเย็นแล้วแต่ว่าคนมารอเยอะมาก
ใช่คือแบบเพิ่งเปิดปุ๊บก็คือคนมาริอเลยคือแบบว่ารู้เลยว่า
จร ง
famous แน่ๆร้านเนี้ย
ใช่แล้วไม่ใช่แค่แล้วก็ไม่ใช่แค่คนไทยนะคะทั้งคนต่างชาติคนจีนคนเกาหลีคนญี่ปุ่นคนอเมริกาคนฟิลิปปินส์
พอพอพอแล้วพอแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ก็คือคนต่างชาตินั่นแหละคือแบบ international มากเอางี้มาที่เมนูมาดีกว่านี่เราได้เมนูมาแล้วนี่เมนูมีนี่เลยมานี่เลยมาเดี๋ยวเราไล่กันดีกว่าเมนูอบวุ้นเส้นอ่ะเขาจะมีเป็นแบบว่าเนื้อปูแล้วก็มีปูไข่อบแล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นก็คือแบบน่ากินมากดูจากรูปอะคือแบบว้าว เออสั่งหมดเลยปะ
ทุกอย่าง
ทุกเมนู
อย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่งเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวขอตัวไปสั่งก่อนนะจ๊ะ
ได้ค่ะก็ต้องรอคิวนานนิดนึงค่ะคุณพี่ขา
เออต้องรีบสั่งเดี๋ยวไม่ได้กิน มาแล้วจ้าน่ากินมากนี่เดี๋ยวเรามาแนะนำเมนูดีกว่านี่เลย
ใช่
ปูเนื้ออบวุ้นเส้นนี่เดี๋ยวจิ้มโอ้โหมันร้อนนะทุกคน
ปูเป็นตอนปูเยอะมากเป็นตอนเธอปูเยอะขนาดนี้นะคะเท่าไหร่เอ่ย
มาก ราคาแค่อันนี้เขาเป็นอย่างนี้มันมีสามราคามีราคาสามร้อยสิบบาทสามร้อยห้าสิบแล้วก็เป็นราคาแบบตามน้ำหนักตัวของปูโอ
ค่ะ ใช่ โอเค้ ปูจบแล้วต่อไปค่ะน้องกุ้งจะรุ่งจุ้งจุ้งจะรุ่งจุ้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 งนะคะเขาให้กุ้ง
มานี่ดีกว่ามา จุงแช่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 
จุ้งแซ่จุ้งแซ่จุ้งแซ่ได้เอ้ย เขาให้กุ้งตัวใหญ่มากค่ะกุ้งนะคะมาราคานะคะสองร้อยเก้าสิบ
มา
สามร้อยห้าสิบแล้วก็ห้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ
อื มโอ้ยแต่แบบ
กุ้งอะไรค่ะ
อ๋อมีคนกระซิบมาข้างหลัง
โอเคค่ะ
กุ้งกุราดำจ้ากุ้งแช่บวยหรือกุ้ง
เออ กุ้งเต้น กุ้งเต้น
โอมาบอ
เอ๊ะ
ยเฮ้ย
เอามาบาโอ๊ย
เออตอบ
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์เวอร์เอางี้มาเดี๋ยวขอเปิดด้วยวุ้นเส้นก่อน
ได้ แต่บอกกันนะเมื่อกี้นายวุ้นเส้นน่ะคุณลุงบอกว่า
บอกว่าอะไรเออเออมา
ต้องแบบว่าเหมือนต้องต้มไปเปิดไปนะคะระยะเวลาสามครั้งด้วยกันเพราะว่าต้องเช็ควุ้นเส้นว่าสุกหรือเปล่าเช็คปูว่าสุกหรือเปล่าไม่สามารถปิดฝาค้างได้นานๆอืม
อ่าคนละหม้อไปเลยจบจบ
โอ้โหเลยเหรอ
เออคนละหม้อไปเลย
จัง
จัง
อืม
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 วิวุ้นเส้นเขาอบดีมาก
อืม
เด้งดึง
อืม
เด้งดึงแบบ จะพูดแต่เอออย่างเดียวเหรอ เราจะพูดแค่เอออย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่แบบวุ้นเส้นมีความหอมค่ะแล้วก็แบบ
เออหอมคือแบบเขาเขามันหอมแบบพวกสมุนไพรที่เขาใส่ไปอ่บอะคือจะแบบมีต้นหงต้นหอมในการอบนะทุกคนดูดิ
ใช แล้วก็ได้กลิ่นของปูนะคะคือกินเป็นวุ้นเส้นของปูนะคะอันนี้
เออของของเราของเราจะเป็นแบบมีกลิ่นกุ้งเนาะเออ้
โอ
อ่ะฉันไม่คนอ่ะพูดตรงๆทุกคนฉันเป็นคนแกะปูไม่สวยจริงๆโอ้ยทำไมฉันไม่เจอเนี้ย
เจอแล้ วเจอแล้ ว ฉันอ้า
ร้อน
ร้อนมากแม่
อืม
นี่ แม่ไปแล้วนะ
เออ อันนี้ อ่ะให้นางก่อนให้นางก่อน
โอ้ เนื้อปูมีความหวานมากมีความฉ่ำมากแล้วแบบว่ามีความสุกกำลังดีแบบมากๆเธอ
อืม อืม ฉันได้มาละ
ว้าว
ไปสุดซอย
จะบอกเลยว่านะคะปูที่เนี่ยสดมากใหม่ทุกวันสดทุกวัน
ไม่ได้สดแค่ปูนะมาเดี๋ยวเราลองกุ้งบ้าง
แม่
อะไร
ใหญ่มากขออนุญาตแกะกุ้งสักครู่นะคะต้องใช้เวลาในการแกะนะคะเพราะว่ามันสดมากๆตัวเบ้อเร่อเลยค่ะเนื้อฉ่ำมากเราจะจิ้มซีฟู้ดนะคะเพราะเราเป็นคนแซ่บๆป่ายหนึ่งจุ่มสอง
เออ คำเดียวหมดสุดซอยคำเดียวหมด
อะ อะเลยเหรอ
เออคำเดียวหมดโชว์อภินิหารเดี๋ยวนี้
อะ
เว้ยเว้ยเว้ย
จะบอกว่าร้านนี้นะคะสามารถใช้มือแกะได้นะคะไม่ต้องกลัวเลยว่าเออมือจะคาวหรือเปล่าทางร้านนะคะเขามีมะนาวให้ล้างมือค่ะ
ก็คือเขาจะแช่มากับน้ำ
มะนาวเป็นลูกๆแม่ดับกลิ่นคาวที่มือเราอร่อยเปลืองอ่ะเอาจริงอยากตบมือให้กุ้งอ่ะเอาไงดี
มาเดี๋ยวตบมือให้กงก่อนนะฉันถือให้มือสองสามไป นี่ไป
โอ้ my god เดินเข้าหน้า
<laughs> ไปขอหน่อยขอหน่อยขอสักนิดขอสักหน่อยไปนะจ๊ะ
ไปเลย
สุดซอย
ใส่ซอยไปแล้วคุณพี่ แมนจังไง สวัสดีครับผมสวัสดีครับเป็นไง
อืม แน่นมาก
ใช่ไหม
แน่นที่สุด
ฉันบอกแล้ว
อันนี้ดีกว่ามาที่นี่เลยเมนูหอยแมงภู่อบนะจ๊ะ มาในราคา
ราคาเท่าไหร่
หมูราคาน่ารักมาก
ราคาแปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทฮัลโหลทุกคนหอยแมงภู่นะจ๊ะไปจุ่มไป
ไปยั่วไป
ยัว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 นะจ๊ะ ดี
หอมไหม
สดหอม เลิศ
ไปนะคะจะเป็นส่วนของ
อันนี้เดี๋ยวยกเดี๋ยวยกให้เดี๋ยวยกให้มา
น้องหอยแครงลวก
อ
เขาลวกืมาฉ่ำมากไม่มีเลือดเลยนะคะมาราคาแปดสิบบาทเช่นเดียวกันแล้วก็มาด้วยน้ำจิ้มนะคะสองรสชาติด้วยกัน
ม จิ้ม สองรสชาติเมื่อกี้ลองแอบจิ้มจิ้มนิดนึงแล้วอันเนี้ยเด็กกินได้อันเนี้ยจะเป็นแบบเป็น่น้ำจิ้มถั่วๆหน่อยอะไรเงี้ยส่วนอันเนี้ย
ใช
ซีฟู้ดคือถึงจิตถึงใจ
แม่พูดเลยว่าตาปิบ
โอ้โหเต่งมากสดซอยนะคะไป
เป็นไง
หอยดีมากก็คือมันจะมีความฉ่ำความแบบตึงความแบบเด้งคือแบบจุยซี่อ่ะ ได้ไหม ได้เนาะทวนเอางี้ตอนเนี้ย ขอไปกินจริงจังก่อนเพราะตอนเนี้ยไม่พูดกันแล้วอ่ะคือตอนนี้คือกินแบบว่าจุบจับนุบนับแล้วอะทุกคน
แม่
ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
ไปกันเล
เอ้ย
ย ว้าว อร่อยมาก อีปูเอาไปตรงนี้ ดม
อร่อยสุดซอยจ้ะ
ยั่วมาก
เลยว่าที่เขาได้มิชลินบิบกูมองเนี่ยคือแบบสมราคามาก
จริ ง
ดีมากๆคือทุกอย่างคือสด
ความนัวของปูของกุ้งของหอยมันลงตัวมันเหมาะครับว่ามิชลินค่ะคุณผู้ชม
ใช่ จริงแนะนำเลยร้านนี้ถ้าใครเป็นคนที่สายกินแบบอาหารซีฟู้ดชอบกินอะไรเมนูที่เป็นอบวุ้นเส้นอะลองมากินร้านนี้ร้านนี้สมศักดิ์ปูอบจะเปิดตั้งแต่สี่โมงจนถึงสามทุ่มปิดทุกวันจันทร์นะจ๊ะมาวันจันทร์ไม่ได้กินเด้อที่สำคัญจอดรถได้คือแบบว่าจอดรถคือตามแบบข้างทางทางกันเนาะก็คือเขาไม่ได้มีแบบที่จอดรถให้เป็นแบบ proper ขนาดนั้น
ใช่ ต้องเข้าใจนะว่าความที่เป็นร้านสตรีทฟู้ดอะเนาะ
ใช่แบบฝากช่องเราหน่อยหนึ่งสองสามไป
ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะช่อง Artralux ทุกช่องทางได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี
TikTok
TikTok
YouTube ของเราด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ถ้า YouTube อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรามาตามดูนะจ๊ะว่าครั้งหน้าเราจะพาไปกินตามมิชกันที่ไหน บ๊ายบาย
บาย